โดยความร่วมมือของราชบัณฑิตยสถานและกรมประชาสัมพันธ์
พ่อพ่อถ่ายไว้นะลูก
วันนี้เสนอคำว่ากกหู กกหูหมายถึงบริเวณซอกด้านหลังใบหูที่ต่อกับศีรษะเช่น
เร็ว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 
เขาถูกชกที่กกหูจนเซไปปะทะผนัง
ครับ ไปหาเพื่อนเร็ว
คำว่ากกในกกหูน่าจะหมายถึงโคน กกหูคือโคนหู ปัจจุบันคนกรุงเทพทั่วไปรู้จักกันแต่กกหู กกอื่นๆอาจใช้พูดกันบ้างในบางท้องถิ่นอย่างคำว่ากกเสาแปลว่าโคนเสาเช่นแม่และลูกแยกกันไปนั่งหินหรือที่กกเสาคนละกก ในอักขราภิธานศัพท์ให้ความหมายว่ากกไม้
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อนนะลูก
คือโคนต้นไม้ กกขาคือต้นขา
ถอดรองเท้าก่อน
ภาษาไทยที่พูดกันนอกประเทศไทยหลายภาษาก็ใช้คำว่ากกร่วมกับคำต่างๆได้หลายคำเป็นต้นว่าภาษาช่วงใต้มีคำว่าคอกหมายถึงโคนฐานเช่นคอกข้าหมายถึงต้นขาคอกแข้งหมายถึงต้นแขน ผู้มีคำถามเกี่ยวกับภาษาไทยสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ โอ วาย เอ เอ ดอท ที โอ ดอท ที เอช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า หก ศูนย์ สี่ หก หก ถึง เจ็ดศูนย์ หรือที่ หนึ่ง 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 หนึ่ง
และช่วงนี้ไปติดตามสาระน่ารู้หนึ่งนาทีกับกอ พอ กันครับ
ผู้ขับขี่ที่จำเป็นต้องขับรถผ่านเส้นทางที่เป็นดินโคลนโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนควรจะหยุดรถเพื่อประเมินเส้นทางแล้วก็เลือกใช้เส้นทางที่ตื้นที่สุดหรือว่าทางที่มีรอยล้อรถเดิมเพื่อช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดหล่มโดยต้องขับรถในระดับความเร็วที่สม่ำเสมอถ้าหากรู้สึกว่าล้อหนืดหรือว่าเหยียบคันเร่งไม่ไปลองค่อยๆขยับพวงมาลัยไปมาช้าๆเพื่อทำให้ล้อนั้นเกาะพื้นดินใหม่
นั่นแหละลูกหน้านั่นแหละ ไปเร็ว
แต่ห้ามหมุนล้อเร็วเกินไปนะคะเพราะจะทำให้ล้อรถนั้นจมดินมากขึ้นหากรถจมโคลนหรือว่าติดหล่มไม่ควรจะเร่งเครื่องหรือว่าหักพวงมาลัยด้วยความเร็วสูงค่ะเพราะจะยิ่งทำให้ล้อนั้นจมโคลนลึกขึ้นแต่ให้แก้ไขโดยวางก้อนอิฐหรือว่าท่อนไม้ไว้ด้านหน้ายางรถยนต์ล้อหลังค่อยๆเร่งเครื่องเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานหรือว่าใช้สายเคเบิล